รถ benz 190e นะคะ เข้ามาด้วยอาการ แอร์ไม่เย็นนะคะ อุณหภูมิภายในรถตอนนี้นะคะ ฝั่งคนขับอยู่ที่ 30 ฝั่งคนนั่งอยู่ที่ 29 องศานะคะ ตั้งค่าความเย็นสุดนะคะ รถผ่านการใช้งานมาแล้ว 138175 นะคะ หรือ 138,175 กิโลเมตรนะคะ เปิดแอร์ค่ะ ตัวคอมแอร์นะคะ ก็เริ่มมีเสียงดังนะคะ ปิดแอร์ค่ะ เปิดค่ะ พัดลมไฟฟ้าทำงานนะคะ ตาแก้วนะคะ เป็นซองนะคะ
ครับ
เดี๋ยวเราจะเติมน้ำยาแอร์เข้าไป test ภายในระบบนะคะ
การนี้เนี่ยมีงาน
ตอนนี้อุณหภูมิฝั่งคนขับนะคะ อยู่ที่ 32 ฝั่งคนนั่งอยู่ที่ 30 อุณหภูมิภายนอกอยู่ที่ 30 ถึง 31 องศานะคะ
นี่คือเจอปัญหาอะไรเจอแผงรั่ว เจอแผงรั่ว คือถ้าเกิดเหตุต้องเช็ค เปลี่ยนเป็นน้ำยาที่แผงต้องเปลี่ยน ทางที่ร้านกับผม ยาที่ร้านกับผมบอก คือมันต้องดูเรื่องการรั่วซึมว่า อันเช็ครั่วตู้แอร์ก่อนอันเช็ครั่วแผงแอร์ก่อน ว่าถึงปี
ตอนนี้นะคะอุณหภูมิภายในรถลงมาที่ 24-25 องศานะคะ
นะ บอกถึงปี หรือว่าเติมน้ำยามา บอกมันจะได้รู้ว่า ใช่
รถ benz 190e นะคะ จะมีเปลี่ยนไดเออร์ 1 ลูกนะคะ นี่ก็จะเป็นตัวของเก่านะคะ ส่วนนี้ก็จะเป็นลูกใหม่ที่เราจะเปลี่ยนให้นะคะ
รถเบนซ์นะคะ หลังจากเปลี่ยนไดเออร์ เดี๋ยวช่างเติมน้ำมันคอมเข้าไปในระบบค่ะ
เสร็จเรียบร้อยนะคะ รถเบนซ์ 190e อุณหภูมิภายในรถตอนนี้อยู่ที่ 15 องศาเท่ากันทั้งฝั่งคนขับ แล้วก็ฝั่งคนนั่งอุณหภูมิภายนอกอยู่ที่ 34 องศานะคะ คันนี้ก็จะมีเปลี่ยนไดเออร์ใหม่ให้เติมน้ำมันคอมใหม่เพิ่มนะคะ แวกอากาศเติมน้ำยาแอร์นะคะ ตั้งค่าความเย็นสุดนะคะ อุณหภูมิที่ออกมาอยู่ที่ 15 องศา รถผ่านการใช้งานมาแล้ว 138175 นะคะ หรือ 138,175 กิโลเมตรนะคะ ฉีกล้างทำความสะอาดแผงหน้าหม้อน้ำของรถ เบนซ์นะคะ 190e